เป๊ปอาร์เตต้าคล็อปหลบไป คาราเกอร์เผย ชื่อผู้จัดการทีมยอดเยี่ยมที่สุดแห่งปี 2022 เจมี่คาราเกอร์ให้สัมภาษณ์เปิดอกเผยถึงผู้จัดการทีมในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมที่สุดแห่งปี 2022 โดยเมินชื่อของมิเคลอาร์เตต้า เป๊ปกวาร์ดิโอลาและเยอร์เกนคล็อปนายใหญ่บิ๊กทีมสังกัดอาร์เซนอลแมนเชสเตอร์ซิตี้และลิเวอร์พูลคาราเกอร์ยกให้เอ็ดดี้ฮาวนายใหญ่จากนิวคาสเซิลคือกุนซือที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมที่สุดแห่งปี 2022 หลังจากเข้ารับตำแหน่งกับพลพรรคสาลิกาดง เมื่อพฤศจิกายน 2021 พาทีมตกอยู่ในภายใต้การหนีตกชั้นจากลีกสูงสุดเมืองผู้ดี สู่การรั้งอันดับ 3 บนตารางคะแนนเวลานี้ หลังผ่านไป 16 เกมในฤดูกาล 2022 ถึง 2023 คาร่าชี้ความสามารถของเอ็ดดี้ฮาวในการยกระดับ The Magpies ในรอบ 12 เดือนที่ผ่านมา ภายใต้การบริหารงานของเจ้าของทีมซาอุดิอาระเบีย ที่มีส่วนสำคัญให้กับนิวคาสเซิลอยู่ในจุดที่พวกเขาเป็นอยู่ในตอนนี้ ผมไม่เชื่อว่าผู้จัดการทีมคนอื่นจะทำผลงานได้น่าประทับใจไปกว่าเอ็ดดี้ฮาวแล้ว คาราเกอร์แสดงความคิดเห็นผ่านบทความเว็บไซต์ The Telegraph พวกเขาพาทีมจากลำดับรองบ๊วยของตารางคะแนน สู่การรั้งลำดับที่ 3 ในพรีเมียร์ลีก เวลานี้ผ่านการผสมผสานทั้งการทุ่มคว้าตัวนักเตะฝีเท้าดี ในตลาดซื้อขายนักเตะ ไปจนถึงการพัฒนาศักยภาพของแข้งที่มีอยู่ในทีม แน่นอนว่าการได้รับแรงสนับสนุนทางการเงินเป็นส่วนหนึ่ง แต่สิ่งที่สำคัญเป็นลำดับต่อมาคือการที่เอ็ดดี้ฮาวสามารถเปลี่ยนสไตล์การเล่นของนิวคาสเซิลจากทีมที่เน้นรับอุดประตู เพื่อผลการแข่งขัน กลายเป็นทีมที่เล่นเกมรุกอย่างน่าตื่นตาตื่นใจเวลานี้ ก็ต้องบอกว่าฟอร์มของนิวคาสเซิลเวลานี้ก็ร้อนแรงจริงๆ ส่วนใครที่มีความคิดเห็นอย่างไร ชื่นชอบ หรือไม่ก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ